ป้า สามสี่พระองค์พี่น้องพู้น นั่งเจินทื่นจนเทินอยู่ โอ้ยเนาะ บ่ได้ไล่ลงไปเกี่ยวข้าวเว้ย จะมาหลายคนแท้น่ะนะ ฮะ สามสี่ สามสี่ บักยิ้มนะจ๊ะ ละบักยิ้ม บักอึ่ง แล้วก็บักนินพี่น้อง อยู่ฮ่มไม้อยู่ลุ่ม ป้าทิงโท เด็กน้อยมื้อนี้หลายขนาดพี่น้อง แล้วก็บักออแกนอีก อันหลานชายแม่ใหญ่มาเกี่ยวข้าวนะ มันเลิกโรงเรียนมา มันสิลงมา แล้วก็บักอันนี้อีกพี่น้องนี่ บักกอกสิใส่หัวมันอยู่นี่ บ่ได้เจ็บจักดี้อันมือนะ บ่แล้วจักบายบ่ให้บายให้
แม่ว่าอย่าเอามือนั่นใส่ มันสิแสบ
สบายดีเด้อทุกคน สบายดีอีกรอบ อันเลือดสาดขึ้นมาพันฮู้จักไห้บ่
โอ้ย
บ่แล้วพันบ่จักเจ็บ ยา ยาเซาๆ บ่ยา
พ่อถามว่าเอาอีกบ่เกี่ยว โน่ โน่ โน่
<laughs> เออ เพิ่นลงเกี่ยวนำเขาอยู่พู้น อยู่ลุ่มพู้น
โอ้
ป้า
กูมานะ กูเกือหมา เขาหาก็กินข้าวแล้ว เขาหาก็ลง ยังแต่แม่
แล้วลงก็พ่อ
ลงก็พ่อ แม่ลงขีด แม่สิลงนำหลัง กูมา กูเลยมาเกือหมา ว่าเกือหมาแล้วสิลงปลา ผัดเห็นอุ้มกันไห้ขึ้นมา
เออ ไห้กากๆ แล้วบ่ แนมมาเบิ่งดูหั่นน่ะนะ
ลวดแล้วบ่ขึ้นมาเห็นแม่
ลวด ลวด <laughs> น้องแคทไปซื้อปลามาพี่น้อง ซอเก็ดให้เจ๊ดำแหล่ซี้นมันออกแล้วเฮาสิซอยพี่น้อง ปลาสี่โต มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย สิก้อยพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยเฮาจ้ำเนาะ เอาเมือวัดกะพากันแซ่บว่าซั่น พ่อบ้านกับอันพ่อใหญ่พาม อันที่ซอยก้อยพี่น้อง กะเจ๊ดำสิค้างหม้อข้าวพี่น้องเอ้ย กำลังดังไฟลุก ยามสิค้างหม้อข้าวถ่าคนงาน คนงานน่ะมีห้าคนพี่น้อง แต่ว่าคนบ่งานน่ะมึงเด้อ กูสิไล่เบิ่ง <laughs> อิ๊ว คนบ่งานน่ะ ลูกแม่บักดำน่ะสามพี่น้องเอ้ย อยู่ในฮ่มไม้เนาะ แล้วก็ลูกอีเอื้อยสี่ เป็นเท่าใดแหละ เป็นเจ็ด แล้วก็กฐินสิมาอีกพี่น้อง เป็นแปด
อันแม่มาผากแม่คือร่วม แม่บอกว่า เฮ้ย เขาสิเมือ ให้เขาเมือทางน้องเด้อ เต็มบ่ได้ลงมาไว มื้อนี้ประมาณ 11 โมงแม่ว่า
คนหลายบ่เนาะ
เอาวันชิ้นใหญ่คือมื้อนี้ บอกร้านแม่
สู
ทางน้องนะ
สูเมือทางน้องน้ำเด้อ สูบัดเมือน่ะ <laughs> เขาแห่งสลาดกว่าเฮาพี่น้อง บ่แม่นเว้าเด้อ เด็กน้อยซุมื้อนี้นะ ผู้เฒ่าเล่นโง่กว่าเขา เออ เขาสลาดเด้อ เขาบ่ได้โง่คือผู้เฒ่าโบราณตะกี้ใด มึงดูท่านั่งมันพี่น้อง
เอาจะได้มาเองกับคนโบราณที่เฮ็ดจังว่าตากข้าว
คนโบราณเด้อ เฮ็ดตัวโง่ รู้จักอยู่พ้นสิตกตัวตากข้าว
แม่เงื้องว่าโตคนโบราณเนาะเฮ้ย โตจังตากข้าว
นั่น
เอาเพิ่นน่ะว่าคันโตเกี่ยวเต้นก็สิลงมาเกี่ยว
เพิ่นบ่เห็นบ่เนาะ
จาก ลืม
ลืม วันศีล <coughs> แม่สิแหละกับวันก็ยังเอามือเกี่ยว
เกี่ยวนั่นเนาะเราว่า
มันได้หาบลุงบ่ติงอันผ่านในเฮือนแล้วเพิ่นว่าบัดเมื่อน่ะสิแวเอาหมักสลายเด้อนางคอในเด้อเพิ่นว่าเอาโลดว่ะมันเหลืองหงอยู่เด้อเฮ้ย หมักสลายกูเอาไปพังไว้นะสลายหน่อย เอาโลดว่ะ ป้าพี่น้องเอ้ย ปลา4โต สีนคนหลายเลยตัวบักใหญ่ สิเฮ็ดแจ่วมันแซ่บๆโลดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ว่าเฮาสิบ่ใส่บีมันหลาย
อย่าเฮ็ดแซ่บหลาย
เอา
มันสิบ่พอกันกิน
อายาแล้วสก็อย่าใส่แป้งนัวหลายเฮ้ย มันสิมันเบิดไว
เอาอยู่บ่บีมันนี่
บ่นะ คือว่าใส่ละบีบ่เฮ้ยมันให้ขมจักหน่อยบ่
แล้วแต่ว่า
ขมเลยบ่เห็นมีไผกินเด้
คันว่าบ่เอาก็จะเอาออกได้นี่
เอาออกแล้วนะบ่เห็นมีไผกินขี้มันก็ขมบ่แห้งเลย
มันบ่ได้มีขี้ได้
มีแต่มันบ่ ป้าบีใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้เจ๊ดำมาขาวคู่หนึ่ง
ก็ข้อมาข่าวคู่หนึ่งนั่นแหละเมื่อวานก็มาข่าวคู่หนึ่งมื้อนี้ละบ่มาไว้
มาถ่ายคนงานมือพ้นโต๊ะกันเด้พี่น้อง อัน
มื้อฝนตกยังเมื่อวานนี่
เออมือพ้นมือว่านนี่แหละมือพ้นโต๊ะว่านนี่แหละของว่าเพิ่นสิจ้างคนงานเนาะ แล้วก็เจ๊ตวนก็ว่าสิจ้าง แล้วเจ๊ตวนก็มามื้อนี้นะพี่น้อง
มาข่าวไหว้คู่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็มาหนึ่งชูแม่น้องดำกิน
เมื่อวานนี่บ่อุ้มลูกผูกมาเอาหน่อไม้มาแกง แล้วก็อุ้มลูกผูกมาเมื่อพี่น้องเอ้ย เขาจ้างมาม่าคนละห่อสิเว้ย
จ้างมาม่าสองห่อ
<laughs> จ้างมาม่าให้เมื่อพี่น้อง มันหาบักทีใหม่บ่เมื่อน่ะ
อันก็มังโมตัวขึ้นมาใหายเด้
หามแนมมาดูค่ะ หาม อ่ะโอ้ยมาหรือคนนี่นะ หามเป็นลูกมาหรือลูกคน ฮะ บ่เว้าบ่อยากเว้า กลัวแพมเพิร์สนี่เต็มนี่จนอดโสดนี่
อย่ามันแล้ว
บ่ได้แสบบ่มือน่ะ
แล้วจังสิเปลี่ยนให้บ่ให้เขาติด บ่ติดบ่ติด
ดูผู้ขวด โอ้เห็ดสิสัวละดำเอ้ย ขวดสิสัวอะไรแบบเคยสัวนะ
อย่าไปเฮ็ดเลย
บอกเลขแน่บอกเลขนะเลขสิออกหยัง บ่บอกนี่แกงหัว
ถูหญ้าปลาลูกนะแม่ขยะมาโมง
ถูหญ้านะแม่ ถูขอกินโม่แน่ป้าลุงด้วยโอ้ยถู หูเรื่องนะมันสิบ่หูเรื่อง
หูเบิด
บัดเฒ่าให้บอกเลขคือบ่บอกซะหำ บ่ หำ น้ำ บอกเลขเฒ่าหน่อยกว่า คันอยากกินฮ้อนน่ะ อยากอยู่ฮ้อนน่ะ หึ
เอ้า ผู้ใดก็เว้าน่ะ อีมาบ่ เจ้าเลขเจ้าคุ้ยน่ะบ่จันได้
จักแล้ว
เออ อีมา
มันออกเฮิงปานใด
อ้าว ว่าตอนไปตีเขาในฐาน
จักเด้ กูบ่ได้ยิน
เจ้าเลขเจ้าคุ้ยบ่จักเอื้อย
มันพันบ่
อีหยังก็
เออ เพิ่นเล่าความพันว่าเพิ่นเห็นอีแม่ เพิ่นพันเห็นอีแม่ เอื้อยเฮาแหละพี่น้อง ผู้มาจอบเฮา ผู้เฮาเว้าหั้นเด้ ผู้อยู่ในบ้านนั่นแหละ อัน พันเห็นอีแม่ว่าเพิ่นอยู่ในเฮือนนั่น แล้วให้เวียดน่ะเช่าว่าซั่น เฮือนเฮาน่ะ เฮือนหลังอยู่บ้านน่ะ
ให้เวียดมาเช่าอยู่
อีแม่นั่น อีแม่น่ะให้เวียดมาเช่าอยู่
แต่จักอีหยังแหละจังว่าอัน ไปเห็นควายน่ะ เจ้าเลขเจ้าควายบ่จักเอื้อย
มันก็บ่ได้มาเกี่ยวกับหยังฝันเนาะ พันเฮาบ่เห็นได้ฝัน บ่ได้ฝันเลยพี่น้อง
เห็นแต่เดียวตั้งแต่พุ่นแหละ แต่พันออกมา
เฮาก็ฝันตั้งแต่พู้นแหละ แต่เฮาลุลูกออกพู้น เพิ่นหายเทื่อเดียวแต่พู้นแหละ
พันแม่ใหญ่มี เพราะว่าคืนวันศีลเนาะน่ะ พันเห็น
เจ๊ดำพันเห็นแม่ใหญ่มีนอนอยู่ว่าซั่น
นอนบ่ได้มุนหมอน บ่ได้ห่มผ้า
อีเขียวนั่งเผาอยู่ว่าซั่น
นอนโคตรลงเปาะอยู่ อีเขียวน่ะนั่งเผาอ่ะ
ยันบักน้อยๆ หั่นแหละเนาะเฮ้ย
โอ้
ขวัญเพิ่นออกตั้งแต่เพิ่นพุ้นนะ แต่เพิ่นเป็นคน
ยังว่าไปเกิดใน
เนาะ บ่อยแต่ว่าอีว่าม่านลาวก็เป็นแล้วเนาะ แบบอ่อนๆ แอดๆ หั้นนะ เจ็บนั่นเจ็บนี่นะ บ่เชื่อบัดเชื่อพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นว่าความเชื่อส่วนบุคคลเด้ ขวัญออกไปเกิดแล้ว หากว่าพื้นว่าตายไปแล้วจักได้เกิดบ่ได้เกิดเนาะเฮ้ย สบายดีทุกคน เที่ยวขึ้นเที่ยวลง ลงไปต่อยเอาบักขามกับบักยิ้ม แป้งละออกเบิดแล้วพี่น้อง หน้าก็ได้ นั่งมึงเข้าผู้ใดผู้มันอยู่ลุ่มผู้พี่น้องผู้ เขาก็ได้โทรศัพท์ผู้ละเครื่องผู้ละแจผู้ เทน บักเทนน่ะลงไปนำบ่าวฮิป เทนถือกล้องลงไปนำบ่าวฮิป เจ้านั้นมันขึ้นมาดอก บ่ได้อยากอยู่อยากนอนเนาะ ผู้แลสินอนตอนใดนี่นะ กูย่าน 11 โมง 12 โมงพู้นเด้อ
นอนตอนนั้นก็หมู่มากินข้าว
คันบ่เอานอนผัดเสาะ ยามแลงน่ะไห้เลาะไห้ไห้ลอง
ของแนวบ่เคยอยู่คนหลายเนาะ แต่รถไถแก่เขามื้อน่ะ แก่ขึ้น เที่ยวขึ้นเที่ยวลงก็ยังตื่นนอนในเดียว
โอ้ย กล้วยหากะหลับ ตื่นเลย
ว้าว เฮ็ดแซ่บ ให้แซ่บให้ป้าลุงดูลูก
บอกว่าให้บอกเลขป้าลุงคันอยากมักโม่อีกนะ คันบอกเนี่ยกูจะใส่เบิดมีหำเอ้ย บอกกูไหมหำ หำ ป้ากึ่งปึ่งอยู่เนาะดำ เบิ่งหำบักหละให้เถาเบิ่งดูมือบักหละนะ มือบักหละนี่เบิ่งเบิ่ง เอางับลง เอางับลง ป้า ย่านเด้ กึ่งปึ่งอยู่ อุ้ย เจ็บอยู่บ่ ฮะ เจ็บอยู่
เจ็บดอกเดียวนี่นะ ลืมบ่แล้วความเจ็บนะ
เจ๊ดำก็ขึ้นแต่ใส่บาตรกับเฮาก็ขึ้นไปต่อยเอาบักหุ่งพี่น้อง ต้นของเฒ่าแม่อยู่ในเฮือนนั่นละ ในซาวเฮือนเจ๊ดำนะ เฒ่าแม่หดไว้ปลูกไว้ ต้นทองอุไรมึงติดเสยนะเฮ้ย ต้นน่ะ ต้นบักหุ่งหรือต้นบักนาวต้นนั้นน่ะ เฮียงกันน่ะ
โอ้ มันเป็นหมากปลูก
แม่นบ่เฮ้ย
นั่นแหละ เอาดอกไม้น่ะมาปลูกก็บ่มีผู้ฮักเอามาปลูก ผู้มีหัว
ตัวใด
ตายของอีพ่อหั่นเด้
อ๋อ
ดอกใบลายๆ หั่นเด้
ดอกโพเงินนะ เออ ดอกใบลายหน้าเฮือนมึงนะ
เออ
คือตายมาบ่ได้หดน้ำบ่
โอ้ จะไปสิไปหดน้ำให้เนาะ
งามหางามเนาะเฮ้ยเนาะ ดับซ้ำเด้
กูว่าให้พันเอามาปลูกแหน่ ผู้มีหัวก็บ่พันมา ได้
เอาบ่หอกแทกเอาต้นโพเงินออกมาปลูกก็คือบ่เห็นติดเด้ ตายเบิด แม่ใหญ่เอาขึ้นอู่แล้ว กินนมเบิดเต้าหนึ่งล่ะ โจมกันลงมาอีกนี่ แล้วแหละ หึ มือเลือดออกนั่นๆๆๆ นะ โห แนมมาดูหำ <laughs> โอ้ย เฮ้อ เฮ้อ ปลาหัวใหญ่หรือปลาเฮ้ย คือตอนใหญ่แท้
เต็มเบิดนั่นน่ะ น้ำตาลก็สบายดีพี่น้องผู้
เจ๊ดำบอกว่า วานนี้กูก็หั่นเป็นสามศพ มื้อนี้กูหั่นสี่ <laughs> มื้อนี้หั่นสี่ศพพี่น้อง วานนี้ก็สาม หวานนะเว้าพื้นพี่น้อง เฮายังบ่ทันสดพอคำอยู่ แบ่งไปส่งให้สาวา ให้แม่น้องเทน ยังบ่ทันกินอยู่ท่าเดียวนี่ กลับเมือสิ
ซีมแต่น้ำมันหั่นแหละ
กลับเมือกูสิบ่ได้กินบ่จักเฮ้ย มันสิบูดบ่จัก
เอาใส่ใส่ไว้
ใส่ในหม้อแล้ว บ่ได้เข้าตู้เย็นซ้ำ
บ่ได้อุ่นบ่
อุ่นอยู่เช้านี่นะ
อุ่น อุ่นแล้วบ่มีผู้ตักบ่บูด
จักแล้วเขาสิตากกิน พ่อสิตากกิน อันนี้ก็สิขั่วพี่น้องเนาะ ขั่วเฮ็ดแจ่ว
กู
หลังจากซอยตัวนี้แล้ว แล้วก็คั้นเอาน้ำส้มมัน โอ้ สิคั้นใส่หมากนาวเนาะพี่น้องเนาะ คั้นเอาน้ำส้มมันมาขั่วใส่ขี้มัน แล้วก็ปรุง ข้าวคั่ว บักพริก แป้งนัว น้ำปลา หอมลงเนาะพี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้กับทีมงานเจ๊ดำพี่น้องเอ้ย หวังว่าคงจะเสร็จนะรอบนี้เฮ้ย ให้มันเสร็จมันสิ้นซะ ก็เรื่องของเฮาพี่น้อง ยังบ่ทันสุกคักปานใดค่ะ จักจั่งใดบุ หากแถวใต้น่ะสุกอยู่ 7 ไฮ่น่ะ
งานสุกก็ไปนาเจตวน
อยู่วัด ไผไปวัดอีกแล้วนะ โอ้ย มึงเบิ่งดูดำ ไปเอาโอออกมาสิไปวัด ไผไปวัดนะ เอาพี่น้อง เก็บภาพเพียงส่ำนี้เด้อจ้า สบายดี